สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ นิ้งจาก Zupreme ยู เค ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโครงการ Bow Green นะคะ จาก Berkeley Saint James ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่โซน สอง ฝั่ง East นะคะ มันน่าลงทุน พักอาศัยเอง หรือจะปล่อยเช่า นิ้งว่ามี potential มาก ๆ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ บริเวณนี้นะคะเราไปได้อยู่เหมือนตรงกลางเป็นสามเหลี่ยมทองคำค่ะ ไม่ว่าจะไปในเมือง The City นะคะ Canary Wharf หรือ Stratford ค่ะ และตามมาดูกันค่ะ สำหรับเฟสหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราได้ทำการขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตึกโบวิลค่ะ ตึก Botanical นะคะสำหรับตึกโบวิลนะคะ เสร็จประมาณเดือน November ปีนี้ สองพันยี่สิบห้า ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เฟสหนึ่งเสร็จแล้ว และยังมี Facility Area นะคะ เป็น Bow Club ค่ะ
หัวใจของ Bow Green คือ Bow Club ที่เสมือนสวรรค์ส่วนตัวของผู้พักอาศัย เราไม่ได้มีแค่สิ่งอำนวยความสะดวก แต่เราสร้างสรรค์และคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดในที่เดียว สุขภาพและความผ่อนคลายสำหรับผู้ที่รักสุขภาพเรามีสระว่ายน้ำในร่ม และสระว่ายน้ำกลางแจ้งให้คุณเลือกผ่อนคลายได้ตามฤดูกาล โครงการของเราให้ความสำคัญกับธรรมชาติมาก คุณจะพบกับ Botanical Garden ให้กับคุณได้เดินเล่น สูดอากาศบริสุทธิ์และผ่อนคลายจิตใจ พื้นที่สังคมและสันทนาการ เรามีเลาส์สำหรับผู้ปะพบคน มี Reading Corner ที่เงียบสงบสำหรับคนรักการอ่าน และยังมีร้านอาหารที่ตกแต่งด้วยต้นไม้สีเขียว ให้คุณได้เพลิดเพลินกับมื้ออาหารในบรรยากาศสบายๆ สิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหมดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ Work-Life Balance ของคุณได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด
สำหรับการเดินทางนะคะมาถึงโครงการนะคะ มีรถไฟถึง สาม สายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานี Mile End นะคะสถานี Devon Road ค่ะ หรือสถานี Bow Road นะคะ และนอกจากนี้นะคะ มีบัสอยู่หน้าสถานีค่ะ เดินข้ามถนนไปคือถึงเลย ใช้เวลาเพียง สิบห้า นาทีถึง Canary Wharf ค่ะ สำหรับผู้ปกครองท่านใดนะคะ มองหาที่อยู่อาศัยที่ใกล้มหาลัยนะคะ ตรงนี้จะมี Queen's Mary University นะคะ ซึ่งสามารถเดินไปได้ดูจาก map ได้นะคะ ประมาณ สิบ นาทีค่ะ หรือท่านใดที่ส่งลูกเข้าไปเรียนในเมืองนะคะ ใช้เวลาประมาณไม่เกิน สามสิบ นาทีนะคะ รอบๆบริเวณนี้นะคะ ยังมีสวนมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Victoria Park นะคะ หรือ Olympic Park ค่ะ ตอนนี้นิ้งนะคะอยู่ที่ตึกโบวิลค่ะ โครงการ Bow Green นะคะ ตอนนี้นะคะน่าตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าเป็นเอเจนซี่แรกที่ได้มาเยี่ยมชมโครงการนะคะ ตอนนี้ยังไม่แล้วเสร็จ และตอนนี้นะคะนิ้งอยู่ตรงกลางเลยค่ะ บน rooftop ชั้น สิบเก้า นะคะ ของโครงการ Bow Green นะคะ เป็นสามเหลี่ยมทองคำอยากให้เห็นว่าเราอยู่ตรงไหนของสามเหลี่ยมทองคำบ้างค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็น Stratford ค่ะ และด้านนี้นะคะเป็น The City ค่ะในเมืองเลย และด้านหลังของซังกอของเรานะคะเป็น The Canary Wharf ซึ่งใช้เวลานิดเดียว ตรงนี้เป็นจุดขายจุดสำคัญเป็นทั้ง Financial Hub การเดินทางสะดวกสบายไปยังในเมืองนะคะ และเป็นจุดศูนย์กลางของแหล่งการศึกษาด้วยค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะเป็นทั้ง สอง ห้องนอนและ สอง ห้องน้ำค่ะ ด้านขวามือจะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ และด้านนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่ค่ะ มี bathtub ด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะนิ้งอยู่ในห้องตัวอย่างนะคะ ในที่ชั้น สิบห้า ของโครงการ Bow Green ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ห้องนั่งเล่นนะคะ หันไปทางด้านซ้ายมือนิ้งนะคะ ตรงนี้จะเป็นครัวนะคะ ซึ่งสามารถวางโต๊ะกินข้าวได้ถึง สี่ถึงหก ท่านเลยทีเดียว ด้านหลังของนี้นะคะ ครัวเราก็จะเป็นแบบ built-in มานะคะ ไม่ว่าจะเป็น sink ชั้นเก็บวางจาน cupboard นะคะ เตาอบไมโครเวฟนะคะ และก็ตู้เย็นค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ของเราค่อนข้างเรียบหรูเลือกสีได้ทางเบเกอรี่จัดให้ค่ะ และสำหรับตรงนี้นะคะเป็น living area นะคะ จะมีโซฟาและก็พื้นที่ใช้สอยบริเวณตรงนี้ค่ะ ซึ่งด้านหลังนี่อยากนำเสนอมากเลยว่าเราจะเห็น The City View เราจะมองเห็นเมืองของลอนดอนค่ะ และใกล้ๆก็มีสวนอยู่ใกล้เคียงค่ะ ตอนนี้นะคะนิ้งอยู่ที่ Master Bedroom นะคะ จุดเด่นของห้องนี้นะคะ สามารถวางเตียง King Size ได้ และดูวิวด้านนี้ค่ะ จะเป็น The City View ค่ะ มากกว่านี้นะคะ ใน Master Bedroom ค่ะ ยังมี Ensuite และเป็นห้องน้ำในตัวค่ะ และตอนนี้นะคะนิ้งอยู่ที่โชว์รูมแบบ หนึ่ง ห้องนอนนะคะ ซึ่งราคาเริ่มต้นประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น เท่านั้นค่ะ ซึ่งมันเหมาะกับนักลงทุนเอง และเหมาะกับผู้ที่จะมาอยู่อาศัยเองค่ะ และเดี๋ยวเราไปดูแบบ หนึ่ง ห้องนอนกันค่ะสำหรับหลังกลับมาแล้วนะคะ บริเวณทางเข้าตรงนี้นะคะ เราก็จะมีเก้าอี้เล็กๆนะคะ ไว้วางของหรือจะทำเป็นชั้นก็ได้นะคะ สะดวกสบายมากเลยค่ะ เพราะค่อนข้างกว้างมากค่ะ และตอนนี้นะคะนิ้งอยู่ในครัวแบบหนึ่งห้องนอนนะคะ สิ่งที่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น cupboard นะคะ เตาไฟฟ้าจาก Bose ค่ะ และจะเป็นไมโครเวฟ เตาอบ ตู้เย็นนะคะ สิ่งที่อยากนำเสนอมากที่สุดนะคะสำหรับหนึ่งห้องนอนนี้นะคะ เรายังมี Island Kitchen ค่ะ ซึ่งเจ้าของบ้านสามารถ enjoy ได้ทำอาหารเอ่ยหรือนั่งกินจิบไวน์เล่นๆกับ Island ตรงนี้ค่ะ นอกจากจะมี island นะคะ ด้านหลังที่เป็นครัวแล้วนะคะ แถมยังจะวางโต๊ะกินข้าวได้ สี่ถึงหก ท่านเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับหนึ่งห้องนอนนะคะ เดินเข้ามาแล้วนะคะ ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่ค่ะ และจะเป็น walk-in closet สามารถแต่งตัวได้บริเวณนี้ และเดินเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ จะเป็นเตียงค่ะ แบบ queen size ซึ่ง สะดวกสบายมากค่ะ และตอนนี้นะคะ นิ้งอยู่ที่ bus stop หน้าโครงการค่ะ ซึ่งเดินข้ามถนนข้ามมาก็คือถึงเลยนะคะ เราสามารถเดินทางไป Canary Wharf นะคะ เพียง สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ
หากท่านใดสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับยูนิต ราคาเริ่มต้น หรือต้องการปรึกษาการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ในอังกฤษ สามารถติดต่อเรา ซูพรีม ยู เค ได้เลยค่ะ เรายินดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมและดูแลทุกขั้นตอนค่ะ ขอบคุณค่ะ